เหยียบเบรกซอย เหยียบเบรกซอยช่างจำเป็น อึ๊บ เขาเจ้าถ่ายรูป <laughs> ช่างจำเป็นนะ เออ สไตล์บ้านๆ อันนี้คือเขาเจ้าถ่ายรูปให้เมื่อกี้เขากะว่าเขาจะเอารูปภาพแล้วมั้งเมื่อกี้ ถ่ายวิวให้ ขึ้นรถ
โค้งหักศอกหรือจังไหนบางนึงก็เลยเมื่อกี้
สวนสตรอเบอรี่เหรอข้างบนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีสวนสตรอเบอรี่ด้วย เออ แต่เราไม่ได้นี่ดูดิ ไม่ได้ถ่าย มันขึ้นเขาอย่างเดียวเลย
หามึงได้ดูมั่งไหมนะ ฟาร์มแกะ เนี่ยพอเราจะพุ่งปุ๊บแกก็ชะลอแล้ว เนี่ยโดมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โดมพัก โดมพักครับ
เหลืออีกกี่กิโลเมตรต้น
อีก 1.4 กิโลเมตร
4 กิโลเมตร
อีก 1.4
1.4 กิโลเมตร
นู่นใช่ไหมเห็นหมุนอยู่นู่น
กังหัน
ไป
กังหันลม เบาๆทางโค้งมันโค้งมันโค้ง
มีลุ้นอยู่ตลอดระทึก อะไรนู่นทางนู้นอีกไปแล้วแม่ยายไอ้พ่อใหญ่นี่เจ้าจะ ไหลรถเจ้าเครื่อง
รถมันโค้งรถมันโค้งไว้ถนน
เจ้าก็ต้องเพื่อข่อยแน่ข่อยรถเครื่องก็แห้งเนาะพ่อใหญ่เอ้ย เออ มัดแลนน้ำรถอารมณ์จืดอยู่นี่มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเนี่ยนี่ว่าแกโค้งแกไปโค้งกินเล่นไปจะเกิดรถสวนมาเฮ็ดจังไหนคิดได้จังไหน
เขาอยาก
ไปทางขวา
วิววิววิวสวย
โอ้เกียร์สามนี่นะเอาเปลี่ยนเกียร์บ่ได้แล้วเอา พ่อใหญ่เอ้ย
เดี๋ยวมีทางแยกให้เขาเลี้ยวขวาเด้อ
ขึ้นเขาลงเขาอย่างเดียว ขึ้นเขาลงเขาอย่างเดียวเลย
โอ้โน่นไงพุ่งสิตาพุ่งสิตาคนนั้นพุ่งพุ่ง
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข
พ่อใหญ่เอ้ย นี่เหรอไกลยักษ์ต้น
ใช่แล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ตีไฟเลี้ยวก่อนเลย มันไม่ใช่เลี้ยวขวาเนี่ยมันเป็นขวาเลยตรงนั้นเลยใช่ไหม
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข2
แวะกินข้าว จุด ชมกังหันลมทุ่งกังหันลมแถว อำเภอเขาค้อนะครับนี่มากินข้าวกับลูกกับ ก่อนเข้าไปชมทุ่งกังหันลมก็ กินข้าวก่อน มา กองทัพเดินด้วยท้องลุยก่อนเราค่อยว่ากัน กินข้าวอิ่มแล้วตอนนี้ก็จะเดินทางไปชมนะครับ พื้นที่ ตามจุดต่างๆ ก็จะต้องขึ้นรถนี่ไม่รู้ต้องเสียค่า
หันหัวใส่
เขาหนาวเขาหนาวเขาหนาว เอามาจ่ายอันนี้มา รถ ใช่ไหม จะรถATM ไปจ่าย มีแม่มันไปจ่าย
แม่จ่ายกันนะเพราะว่าตอนนี้ต้น
กระเป๋าทำไมมันถืออะไร ต้องซื้อตั๋ว เพื่อจะขึ้นรถไปชม พื้นที่กังหันลม กังหันลมใหญ่นะ เข้าไปชมด้านในจุดจำหน่ายตั๋ว วิสาหกิจ ชุมชน ขึ้นรถได้เลย ลงล้อพอดีเลย นะเดี๋ยวไป เอออันนี้รถไฟฟ้า รถนำเที่ยวนะผู้ชม สามคน แม่กับลูกกำลังม่วนเลย เอายกนิ้วยกนิ้วสู้ๆ ไม่ไหวแล้ว60 บาทต่อหนึ่งคน ลองดูดิ เอ้าไม่ใช่รถไฟฟ้ามันกระเพื่อมแสดงว่ามีเครื่อง ท่านผู้ชมเป็นรถเครื่องยนต์ คันนู้นออกไปแล้วนั่นเสียงเครื่องยนต์ อ๋อมีเครื่องอยู่ข้างหน้าอ๋อ เหรอ อ้าวอย่าบอกนะย้อนกลับไปนู่นเราไม่รู้เรื่อง อ๋อขึ้นไปนี่เหรอเขาไม่ออกไปนู่น อ๋อ
มันเป็นแผนที่แบบสี่ทิศทาง
มันทำ ชันเหมือนกันนะ อันนี้มุ่งหน้าขึ้นเขาอะนะเครื่องยนต์เรา ท่านผู้ชม อันนี้ก็ ที่เรียบร้อย โดนะ ตามละแวกนี้ก็จะเป็น ของขาย ทางกันนะ จุดชมวิวกังหันลม นี่กังหันลมใหญ่ๆเราก็จะ ชมบรรยากาศ ข้างทางนะครับ นี่ กาแฟ โน่นไม่รู้เราจะต้องไปถึงจุดไหนนะแต่ก็ใหญ่มากเลยครับ มีสวนก่อน อันนี้สตรอเบอรี่สด อ๋อ ต้องมีมอเตอร์ไซค์นะถึงจะทั่วถึงเนาะ ไม่งั้นไม่ทั่วถึงโอ้โหขึ้นเขาท่านผู้ชม ปีนเขาครับปีนเขา นี่
ดูสัตว์ มองมือ
มันจะเหมือน มีบอลลูนอยู่ข้างหน้าด้วยไม่รู้ว่าบอลลูนอะไรนี่ก็น่าจะเป็น โอ้โหอากาศเย็นเนาะนึกว่าอยู่ในห้องแอร์เลยนะเนี่ย24 23 24น่าจะได้นะ เนี่ยเย็นฉ่ำจัง ขนาดแดดนะท่านผู้ชม ยังเย็นขนาดนี้โอ้โห โอ้นี่องุ่นไร่องุ่นก็ โอ้ แถวนี้ก็ทำไร่ข้าวโพดกันด้วยเนาะ โอ้มะละกอมะละกอสุกทิ้งเลยนะ อ๋อ ทำอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เข้ามาในสวนป่า รถสไลด์ก็มีนะ <laughs> กระดูกหักเลย โอ้อากาศทำไมจะเย็นขนาดนี้ เย็นฉ่ำจริงๆนะโอ้โหชิงช้าแบบโบราณนะ <laughs> ดูชิงช้า นี่ มันมองไม่เห็นเนี่ย
ดูวิว รอบๆธรรมชาติ มีแต่ภูเขา
ดู
ภูเขาหลายๆ
มองไปก็ลึกเลยท่านผู้ชมอะไรล่วงไปหมดสิทธิ์ อันนี้เขาเรียกว่าป่าดงดิบ แล้วเราจะไปถ่ายรูปกังหันลมแล้วเราจะกลับแล้ว
รถคันนั้นไปแล้ว
ไปเลยมากัน
ตอนนี้คันต่อไป
ไปเลย
เรารอก่อนเขายังไม่มาไม่ใช่เหรอรถ
เขาจะมีเลท
คันที่เมื่อกี้นะออกไปเมื่อกี้นี่
เราขึ้นคันไหนก็ได้แต่ว่าเขาจะมีการเลทนิดหน่อย
เย็นเจี๊ยบเลยเขาเรียกว่าป่าดงดิบ <laughs> ภูเขาป่าดงดิบพี่น้องเอ้ย เนี่ยภูเขาชันนะ เย็นนึกว่าอยู่ในห้องแอร์นั่นแหละ น่าจะ22แล้วตอนนี้ นึกว่าอยู่ในห้องช่องฟิต จับต้องจับแน่ ทางธรรมชาติโอ้โหขึ้นสูงกัน เข้าที่กังหันลมต่อ ข้างหน้าก็จะเป็น กังหันลมใหญ่ ดูภูเขาลึกลงไปเป็นเหวขนาดนั้น เนี่ยลมมันน่าจะพัดผ่านธรรมชาติมามันทำให้เย็นนะขนาดมีแดดนะ มีแดดเล็กน้อยนะ เย็นมากไม่เสียดาย มาแบบเย็นฉ่ำเลยนะ ตอนนี้ก็จะจุดชมวิวจุดที่2สวนดอกไม้ชมวิวกังหันลม ท่านละ20 บาท แต่ว่าเราจะไปชมยังไงแค่นั้นแหละ นะ นี่
เมื่อกี้เราผ่านนู้น
แต่อย่าเยอะอันนี้ สตรอเบอรี่เนาะ นี่เบี้ยมัน ดอกไม้ อันนี้ต้น น่าจะเป็นต้นสตรอเบอรี่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เหรอต้นมัน ไม่มั่นใจนะ ต้องไปดูที่ลูกมันก่อน อ้าวจะถ่ายรูปให้ นี่ไง เอาต้นถ่ายรูปให้หน่อย นี่ จุดชมวิวนะ
ไล่มอลลี่ เอาแบบ ถ่ายกังหันลม สวยๆ
พื้นที่ของกังหันลม โอ้โหอากาศเย็นแบบเหมือนอยู่ในช่องฟิตอะเย็นเข้ามาประมาณ22 23ได้นะ โอ้โหขนาดมีแดดนะเนี่ย อากาศนี่มันมาจากธรรมชาติจริงๆอะเย็นจริงๆ โอ้นางงามเขากำลังถ่ายแบบอยู่เนาะก็ action โอ้โหไม่สวยไม่ได้เหรอ แล้วฟางนี่เขาไว้ทำอะไรเนี่ย
ไปโชว์
นั่งถ่ายเหรอ ดูภาพนะ ปักหมุด กังหันลม เขาค้อนะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูสตรอเบอรี่กัน ว่าเมล็ดพันธุ์หรือว่าลูกของสตรอเบอรี่เป็นลักษณะไหนนะครับไหนๆเข้ามาแล้วก็เข้าไปชมสตรอเบอรี่กัน อันนี้คือ เป็น ไร่สตรอเบอรี่นะอันนี้เขาก็ เก็บโอ้ยระวังลูก <laughs> ดู เราเห็นแต่อยู่ในประเทศนอกกันนะครับนี่สตรอเบอรี่มีลูกครับ นี่ เราสามารถเลือกเก็บได้นะนี่ลูกเขาก็ค่อนข้างจะใหญ่แล้ว โลละ400นะครับครึ่งโลก็ เอาไป200นี่ แอนให้ดูหน่อยนี่ สดๆไร่สตรอเบอรี่แบบสดๆเลยเห็นจะๆกับตาตัวเองแล้วก็ใบเขาเป็นประมาณนี้ นั่นหุบเขาใกล้มาถึงกังหันลมบริเวณกังหันลม จุด กังหันลมก็จะเป็นแถวเป็นแนวของเขานะครับเป็นแนว นับได้นะ มันก็ไม่เยอะนับได้เป็นแนวเป็นแถวอยู่ ประมาณนี้ พื้นที่แถวนี้เป็น ที่หุบเขานะเป็นพื้นที่ที่แบบ เป็นเวิ้งเขาขึ้นเขาลงอยู่เงี้ยแต่ว่าอากาศเย็นมากนี่ขนาดตอนบ่ายโมงเย็นเหมือน22องศานี่ ไม่งั้นเขาก็อาจจะปลูกสตรอเบอรี่ไม่ได้นะครับนี่ มีลูก ออกมา ห้ามเด็ดด้วยตรงนี้ลงไปถ่ายรูปได้ ถ่ายไหมจะถ่ายไหมสวน
อันนี้ยังไม่แก่ก็เลยไม่ให้เด็ก
เขาเลือกเก็บอยู่แต่เราไม่ได้เก็บเราแค่มาชม ปล่อยไม่เอาอย่าไปยุ่งกับของเขาเดี๋ยวมันน้อยใจ
ถ่าย เขาก็ ถ่ายรูปได้ไงนี่
เห็นไหม
เดี๋ยว
มาเบอรี่กัน
นี่ลูกมันออกมาอย่างนี้ ลูกมันออกแดงๆ ถ้ามันสุกสงสัยมันจะแดงอ่ะ
มันดำมันจะออกเขียวเหลือง
นี่ไงออกแดงๆเนี่ย
ออกเป็นสีมอนนั่นแหละสีม่วงเป็นดอก สีลูกมอนอ่ะ แพงพวกนี้โลนึงไม่ใช่ถูกๆอ่ะจอยถ่ายนี่ดูจอย
เดี๋ยวไป เดินไปจะให้ขี่คอไงล่ะ
ยกขาขึ้น
ยายนี่เดินหน้าก้มหน้าเลย สู้ไม่ไหวเลยเอ้า เริ่มไม่ไหวละ นั่งชิงช้าก็ไม่อยากจะลุกนะดูอาการแล้ว
เริ่มเมื่อยแล้ว
มีความสุขแล้วนะนั่งชิงช้าจะบอกให้ ก็เรียกชิงช้าสวรรค์
สวรรค์เนาะ
สวรรค์น้อย
นั่งปุ๊บหลับ
ๆทำไมกระตุกตึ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 กแล้วก็ภาพใหญ่ต้น หรือเราไปกดอะไรมัน
เราก็เก็บเป๊ะๆเนาะโลนึงเป๊ะ ส่วนที่เขาบอกทรายอ่ะ
ไฟมันใหญ่ มันไม่ปกติมันใหญ่นะ
มาไปนี่นะ
คิงคอง คืออะไร ความแก่60 บาท
80
จะให้อาสกุลซื้อเหมือนท่องเที่ยวยังไงก็ไม่รู้เหมือนเลย ไปถ่ายรูปคาเฟ่
ตั๋วเป็นส่วนลดเครื่องดื่มข้างในคาเฟ่ได้นะคะแต่ละ20ขอบคุณค่ะ
ใบละเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ตั๋วรถเป็นเครื่องดื่มเท่าไหร่
ซื้อเครื่องดื่มลด20 บาท
เท่ากับนั่นแหละ
อ้าวด้านไหนอ่ะเข้าไปทำอะไร
อันนี้มันไม่ใช่นี่ก็แค่
ไม่มีอะไรหรอก
สวนสนุกนะ
ถ่ายภาพ นี่มีแต่โชว์เลย ไปถาม
นี่คาเฟ่อยู่นี่
แกะอยู่ข้างล่าง
เออ
ถ้าพ่อจะไปถ่ายแกะ
ทะเลทับวิวขี้คองอะไรก็ไม่รู้
ก็ถ้าพ่อจะไปถ่ายแกะ
เออต้องแกะอย่างเดียว
เออนั่นมันทุ่งกังหันลมที่เราจะ
ไปถ่ายกังหันลมหน่อยเนาะ เฮ้ยโน่นสไปเดอร์แมน
กินหน่อยนึง มันหิวมัน
อะไรพูดอะไรคะ พูดอะไรคะ แหม นั่งชิวๆเลยนะ
แดดร้อน
มาเล่นกับเด็ก ย้อนวัยละสิ
ไป
เออ จอดที่เราไม่ลงหรอก
ผมไม่ลงครับ ฮะ
เอาเงินไปหมดแล้ว
เออ
เอาบ่ได้ไปเที่ยวทั้งคืนเสียเงินตั้งแต่จุดแรก เอาแค่นึงอะเสียเท่า20 60บาท จุดแรกๆมันก็เสียทาง 60 บาท3
เออ
คน180พอจุดสุดท้ายบ่มีเงินเข้า ไปเที่ยวหม่องนั้นแถวอะไรนะเชียงคานนะ
ไปรษณีย์
มันก็บ่ได้แนะนำคือจุดเข้ากับเขาไป
ใกล้เข้ามาแล้ว <laughs> ใกล้ไม่รู้จะใกล้อยู่ประมาณไหนนะ ตอนแรกก็มาถ่ายตรงนี้เลยนี่จุด ที่เขาให้มาถ่ายเป็นแลนด์มาร์ค เราก็ไปหนีซะไกลเลยนะเนี่ย
แล้วที่เราไปนี่รถ6ได้30 บาท
ชมวิวชี้ลูกศรไปทางนี้
มันมีจุดชมวิวตรงนี้
นี่ อ๋อมันถ่ายขึ้นไปถ่ายได้แล้วก็มีเสีย
กล้อง
กล้องเอาอันนี้ส่องกล้องไปด้วยแสดงว่า
ไม่ เราถ่ายแล้ว
ธรรมดาไอ้ลอยๆอยู่นั่นมันคืออะไร
มันเป็นลูกบอลโข่งไอ้นี่วัดเขาเรียกว่าอะไรทุ่น มันเป็นทุ่นเอาไว้
ห้องพักน่ะมันเป็นห้องพักนั่นน่ะ
ตีระหว่าง เป็นช่วงเป็นช่วง ป้องกัน
นี่ไงสตรอเบอรี่เราไปสักไกลเลย
แต่ นางแบบ <laughs> นางแบบนางแบบช่วยหน่อย
โอ้โหวิวเด้ ดอกนี้เขียว
เอามือ ไม่ทางแบบว่า
กังหันลมใหญ่ ทุ่งกังหันลม ไม่รู้ว่าเขาต้องไปถ่ายที่ไหน ลานกลางเต็นท์ นี่ไง เอา
ลูกกังหันลมเขาค้อนะ ขึ้นไปถ่ายเอา
แกน่ะเดินนำหน้า
ถูกท้องเลย
โอ้ จำไม่ได้ถ่ายแหละไปถ่าย
โอ้ยกขาไม่ขึ้น โอ้ ยกขาไม่ขึ้นเลย ครีเอเตอร์ โอ้ย
เอา
ทุ่งกังหันลมเขาค้อ นี่ ถ่ายอะไร
ไม่เดี๋ยว